สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับครับผมหลังวันหวยออก วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่ สิบเจ็ดนะ เมื่อวานนี้ก็ออกไปแล้วนะสวยสดงดงาม แม่เสียดายสองหกนะ หนึ่งหกสองหก หนึ่งหกก็ไปลงศูนย์หนึ่งหกก็ไปลงท้ายหน้าครั้งที่สอง สี่สองหกก็มาลงท้าย มาลงเลขครั้งที่สองเลข เลขหลังนะ ก็พูดว่าไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่อยู่นะแปดสองหกสี่สองหก หลักร้อยมันได้มา สี่กับแปดนะ ก็ไป สามตัวท้ายได้นะ อ่ะสำหรับงวดนี้เป็นยังไงนะมาตามชมเลข หลวงพ่อเล็กซะก่อนนะหลวงพ่อเล็กนี่ให้สามหนึ่งเม็ดเดียวนะ ให้หนึ่งสามสามหนึ่งนั่นแหละหนึ่งสามสามหนึ่งนะ หลวงพ่อเล็กจัดหนักนะหนึ่งสามในห้าสิบใบ ปู่เยี่ยมบอกว่ามันก็มาแต่สามหนึ่งนะหลวงพ่อ มี เอฟ ซี บอกว่าสิบสามไม่ค่อยมาหรอกถ้ามันมามันมาสามหนึ่งนะ เออก็แม่นเหมือนกันนะ เอฟ ซี อ่ะก็ดีใจกับคนที่ได้สามหนึ่งนะกับหลวงพ่อเล็กนะครับผม หลวงพ่อเล็กให้มาแล้วเมื่อคืนนี้หลวงพ่อเล็กนั่งสวดแป๊บเดียวนะเลขก็ขึ้น ได้ที่ ตัวไหนเรามาชมกันนะ อ่าชมนะวันนี้แดดจ้านะครับผม เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะ อ่าเดี๋ยวจะให้ชมเลขหลวงพ่อเล็กนะให้ล่างอย่างเดียวนะหลวงพ่อเล็ก อ่าให้บนเหมือนกันแต่ว่าเลขหลวงพ่อเล็กจะเก่งล่างนะนี่ ให้ล่างที่แปดกับหนึ่งนะอันนี้เป็นเลข คำนวณดูว่าจะมาตัวไหนแปดกับหนึ่ง จับได้เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งนะนี่แปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งแต่เลขหลวงพ่อเล็กให้มาจริงๆหลวงพ่อเล็กให้ที่หนึ่งสามสามหนึ่งนะฮะ เรามาจับกับเลขสูตรนะชนกันที่เลขสูตรนะสามหนึ่ง นี่ สามหนึ่งนะก็สามหนึ่งตามระเบียบ เก้าหนึ่งกับแปดหนึ่งไม่มานะ เดี๋ยวก็วงกลมให้อยู่เก้าหนึ่งกับสามหนึ่งนะมาล่าง เข้าของหลวงพ่อเล็กนะแนวทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ อ่ะงวดนี้ หลวงพ่อเล็กให้มาแล้วนะครับผม ให้มาตัวไหนให้มาตัวไหนนะ เรามาชมตัวเลขงวดยาวๆของหลวงพ่อเล็กนะหนึ่งหนึ่งหกนะให้ หกเจ็ดนะมาออกหกศูนย์นะครับผม หลวงพ่อเล็กให้ที่หกศูนย์กับเจ็ดศูนย์นะเข้าหกศูนย์ หกศูนย์นะให้สิบหน่วยล่างมาที่สี่กับเจ็ดหลวงพ่อเล็กจับที่สี่หนึ่งสี่สองนะ เข้าที่สี่สองนะครับผมนี่เห็นไหม ห้าสามเก้าสี่สอง แปดกับหนึ่งนะ ท่านให้หนึ่งสามกับสามหนึ่งนะออกสามหนึ่ง วันนี้ให้มาแล้วนะให้มาแล้วเดี๋ยวจะเขียนลงตรงนี้ให้นะฮะ สิบหน่วยให้มาเก้ากับเจ็ดนะ หลวงพ่อเล็กบอกว่า รักเก้าว่างั้นนะ เก้ากับเจ็ดนี่รักเก้า รักเก้ามากกว่าเจ็ดแต่ผมก็จะจับลองดูนะหลวงพ่อเล็กยังไม่ให้คู่มานะ เก้ากับเจ็ด หลวงพ่อเล็กว่ารักเก้านะ อ่ะเก้าจะมาหรือไม่ เรามาตามชมงวดนี้นะ เรามาจับล่างหลวงพ่อเล็กนะถ้าให้มา เก้ากับเจ็ดจะมาตัวไหนนะ อันนี้หลวงพ่อเล็กจับให้นะก็ต้องรอว่าหลวงพ่อเล็กจะจับให้ตัวไหน แต่ผมจะจับให้ เอฟ ซี ไปก่อนนะ โดยใช้สูตร วางที่เจ็ดกับเก้านะ อ่ะเรามาใช้สูตรนี้นะลองดู สูตรสามสิบเอ็ดนะ สามคูณสองบวกหนึ่งนะ สามสองเป็นหก บวกด้วยหนึ่งเอาลงมาหนึ่งตัวนี้นะเอาลงมาเลยนะ ผลเท่ากับเจ็ดแปดเก้าครับผม อ่ะเจ็ดแปดเก้าจะมาตัวไหนเรามาจับกันดู เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง แค่นี้นะ อ่ะเลขหลวงพ่อเล็กตัวที่มานะวิ่ง เจ็ดกับเก้า อ่าเราจะจับตัวนี้ไว้นะเจ็ดกับเก้าไว้ เดี๋ยวจะลงสีให้นะ พอจับเจ็ดกับเก้าเสร็จ เราก็จะมาจับ ว่า มาตัวไหนกันนะ เดี๋ยวขีดเส้นขีดเส้นมันก่อนนะ เจ็ด เก้า เรายืนที่หน่วยนะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ ต่ออีกตัวนะ เราจะวางที่หน่วยนะเราจะจับขึ้นไปอย่างนี้นะครับผม หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามนะ จะได้ตัวไหน เขียนลงตรงนี้นะจับ เอามุมกว้างก่อนนะ ฝั่งนี้เจ็ดฝั่งนี้เก้านะ หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดเจ็ด ศูนย์เจ็ด สามเจ็ด ฝั่งเก้านะหนึ่งเก้า สี่เก้า เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าแล้วนะศูนย์เก้า แล้วก็สามเก้า จับมุมกว้างๆไว้ก่อนนะ ล่างมาเจ็ดกับเก้านะ เผื่อ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จะได้คัดเลือกเอานะ เจ็ดเก้านะเราแรงที่เก้านะครับผม หลวงพ่อบอกว่าเด่นเก้านะ ถ้าเด่นเก้าเราก็ต้องทิ้งเจ็ดนะเอาเจ็ดทิ้งไปเลย หรือจะมาด้วยกันก็เจ็ดเก้าเม็ดเดียวนะมีหนึ่งเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าสามเก้านะ หลวงพ่อก็บอกว่า อ่าสามตัวแรกนี่สวยนะ หนึ่งเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้านะจะมาตัวไหน อ่ะ เอฟ ซี บอกว่าขอเลขล่างก่อนได้ไหมจะได้ไป จัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่นะ ถ้าจัดลอตเตอรี่ก็ต้องเอาชุดนี้แหละนะ เอาเลขล่างหลวงพ่อเล็กโคราชนี่แหละไปหยิบลองดูนะ เข้ายาวๆนะครับผม อ่ะให้หลวงพ่อเล็ก จัดมาให้นะ เม็ดเดียวนะถึงจะลงให้ได้นะ ก็เอาตัวเลขพวกนี้มันจะชนกับหลวงพ่อเล็กหรือไม่ก็นำไป จัดหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะเอาสั่งเอาไว้ก่อนนะ ใครชอบเจ็ดก็แถวนี้นะใครชอบเก้าก็แถวนี้ อ่ะ ล่างอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกับบนนะครับผม หลวงพ่อเล็กวางสิบหน่วยที่เก้าเจ็ด ใครอยากฟังเสียงหลวงพ่อก็เอาคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะ ให้หลวงพ่อโทรมาก่อนนะ อ่ะชมธรรมชาติ ทุ่งนาป่าหญ้า ไม่ใช่ป่าข้าวนะป่าหญ้า ก็ หลายคนนะได้โชคลาภกับหลวงพ่อเล็กนะ สำหรับงวดนี้ก็ตามอีกทีนะหลวงพ่อเล็ก ใครตามหลวงพ่อเล็กโค้งสุดท้ายนะวันหวยออก ได้กันนะ หมดเวลาอำลาจากเท่านี้นะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับผม